สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Teamfight Tactics นะฮะ และสนามในวันนี้เราจะได้ Augment Prismatic ทั้งหมดเลย และก่อนจะไปรับชมกันในวันนี้นะครับ ก็ขอแนะนำตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์กับร้านค้า OverTopup ครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ที เอฟ ที มีในเวอร์ชัน mobile นะเป็นเวอร์ชันของมือถือนะครับ ก็สามารถเติมเกมเติมเงินได้สะดวกกว่าง่ายกว่า และก็ที่สำคัญคือร้านนี้ให้ราคาที่ถูกกว่าซื้อด้วยตนเองนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม นะครับ หรือติดต่อได้ที่หน้าแฟนเพจ OverTopup ได้เลย
I be cruising in my lane fast, call it high speed.
Prismatic อันแรกนะครับน่าสนใจก็ Going Long นะครับ เราจะไม่ได้ดอกเบี้ยแต่ได้ เอ็กซ์ พี มาแทน อันอื่นไม่ค่อยน่าสนใจสำหรับผมนะอ่ะมาเป็น Going Long นะครับ เราก็จะได้ลงเลเวลรัวๆ เอ็กซ์ พี ขึ้นรัวๆ ไปค่อนข้างไวแต่จะไม่มีเงินเก็บนะครับ ก็รอบนี้สามารถไปที่ ห้า ได้เลยนะฮะ ใช้ สิบสอง บาท ซึ่งเงินเก็บเราไม่มีอยู่แล้ว ดอกเบี้ยมันไม่ให้อยู่แล้วครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเก็บก็ได้อะขึ้นมาเวลห้านะครับ เพื่อเอา rate เนาะ rate ตัว สี่ บาทเนี่ยมันจะ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับจบรอบนี้จะมีโอกาสเจอตัว สี่ บาท ก็หลังจากจบทุกรอบเนี่ยเราจะได้ เอ็กซ์ พี มาฟรี สี่ เอ็กซ์ พี นะครับต่อรอบกับปกติจะได้ สอง อยู่แล้วนะฮะถ้าว่ารอบหนึ่งเราจะได้ หก เอ็กซ์ พี แต่ความลำบากมันอยู่ตรงที่ว่าเงินเก็บจะไม่มีนะฮะตรงนี้รายได้เราก็จะได้เงินต่อรอบอย่างเดียวนะครับกับการชนะก็จะได้หนึ่งทอง reroll ยากหน่อยก็ต้องไปเล่นตัวแพงครับแล้วก็ลุ้นสองดาวเอา มาแล้วฮะสี่บาทครับป๊อปปี้แล้วก็ Heartsteel ก็มาฮะนี่คือช่องทางการเก็บเงินของเราเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวมา Heartsteel อ่าพอไว้เนี่ยเงินต้องดึงป๊อปปี้อีกนะเนี่ยนี่ครับปัญหาว่าอยู่ตรงเนี้ย อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเคลียร์เคลียร์น่าจะต้องเคลียร์ทั้งหมดก็จะเหลือแค่สามตัวนะฮะอาจจะไม่ร่ำรวยเหมือนที่เคยเล่นปกตินะแต่คือได้เลเวลฟรีนะครับรอบละหกรอบละหกแล้วก็ไม่ต้องเก็บเงินนะครับมีเท่าไหร่ก็ใส่ไปเลย โอเคครับรอบนี้ฮะมีเวกมาครับมีแอนนี่มาเดี๋ยวผมเปิดอีโมแล้วกันจะลงเลเวลก็ไม่พอ แต่เราใกล้จะไปเวลหกแล้วอีกนิดเดียวนะครับรอบต่อไปไปได้เลยนะถ้ามีตังค์ก็จะไปค่อนข้างเร็วฮะแล้วเจอตัวสี่บาทได้ก่อนชาวบ้านเขานะครับแต่จะไปถึงสิบได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจครับเพราะว่าจากเก้าไปสิบใช้เงินเยอะมากๆเลยแล้วเราไม่มีเงินเก็บนะครับแต่แปดไปเก้าว่าน่าจะพอไหวอ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู ไอเทมครับเดี๋ยวผมทำเป็นป๊อปปี้แล้วกันนะครับก็จะต้องมีวอลม็อกนะฮะเก็บเข็มขัดไว้เยอะๆก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าเฮดไรเดอร์จะมาหรือเปล่านะครับก็เอาไว้ก่อนยังไม่รีบใส่ครับรอบนี้ไปเวลหกเรียบร้อยแล้วนะครับใส่เป็นอามูมูฮะได้มาเป็นสี่ อีโบจะเห็นได้ว่าค่อนข้างเร็วเลยตอนนี้ปกติทุกคนจะขึ้นเวลห้านะฮะเราไปหกแล้ว และอีกประมาณหกรอบนะครับเราก็จะไปที่เจ็ดถ้าแบบไม่ได้ใช้ตังค์เสริมเลยนะฮะเพราะว่าได้รอบละหก เอ็กซ์ พี ก็คิดว่าอาจจะยังไม่ต้องรีบใส่ไอเทมก็ได้นะเรามี Heartsteel ครับปล่อยแพ้ได้แล้วก็เดี๋ยวไปรอดู Headliner ตอนเวลแปดผมว่าน่าจะพอทันนะฮะเผื่อว่าจะไม่ได้จบที่ป๊อปปี้ครับมันต้องรอดู Headliner อีกว่าอะไรมา ประเด็นคือตังไม่ค่อยมีครับมันสุ่มหาตัวที่ต้องการไม่ได้ฮะอะไรมาก็ต้องเล่นแล้ว อ่ะโอเคกล่องจะเปิดแล้วนะครับชนะเยอะไปหน่อยใช้จำนวนสู้ฮะ รอบนี้ครับเจอกับแปดบิตนะฮะคอกิสองดาวเป็น Headliner นะที่เหลือยังหนึ่งดาวอยู่นะครับก็ใส่มาเป็นไททันฮะสำหรับรีเวนนะฮะตังเก็บบานเบอร์เลยได้มาเป็น augment ช่วยเก็บเงินนะครับเก็บตังได้สูงสุดหนึ่งร้อยฮะดอกเบี้ยสิบบาทก็เหมือนว่ารอบนี้จะคงไหวอยู่นะครับได้เวกมาช่วยปั่นป่วนและแนวหน้าสองตัวครึ่งนะครับป๊อปปี้ช่วยแทงนิดเดียวชนะไปฮะ โอเคครับผมว่าผมไม่น่าจะแพ้เลยครับผมรับรางวัลเลยแล้วดูเวกสองดาวด้วยโอเคได้เงินมาหน่อยฮะหิวเงินมากเลยครับคิดถึง ได้ผ้าคลุมเพิ่มเติมมาฮะและได้ดุ๊บตัวใหญ่มานะครับโอเคเลยสวยเลยนะครับเราเล่นตัวแพงกันอยู่แล้วแต่ไอเทมป๊อปปี้นี่คือได้แค่ Warmog อย่างเดียวเลยฮะ อ่ะได้เทรสมาเป็นสี่บาทอีกตัวแล้วก็รอบนี้เราไปเวลเจ็ดได้เลยนะครับตังหมดเกลี้ยง <laughs> เดี๋ยวผมต้องเก็บโมเชอร์ไว้นะฮะถ้าเล่นป๊อปปี้ไม่ต้องเน้นอีโมมากน่าจะเน้นโมเชอร์มากกว่า ไปเร็วมากจริงๆนะครับสำหรับอักเบนดีฮะก็อีกประมาณแปดรอบนะครับสี่สิบแปด เอ็กซ์ พี ก็น่าจะเวลแปดได้ครับแต่ไม่น่าจะถึงนะครับปกติก็ลงช่วยอยู่แล้วแต่ไม่น่าจะเกินแปดรอบเราจะไปที่เวลแปดแล้วก็หา Headliner สี่บาทกัน Augment ที่สองฮะทวินเอ่อคงจะไม่เล่นนะฮะโอเค น่าสนใจนะฮะ Infinity Force ก็เป็น Warmog แล้วก็สอง Infinity Force ก็ได้ฮะสำหรับ Poppy นะครับก็เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรน่าสนใจกว่านี้ไหมมี Final Extension นะครับก็น่าสนใจอันนี้คือถ้า Poppy เราถึกยื้อได้ถึงสิบห้าวินะฮะก็ได้ความเสียหายเพิ่มเติมนะครับอ่าโอเคผมเอา Final Extension ดีกว่า โดยรวมก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับแรงขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเริ่มมาได้สิบห้าฮะผ่านสิบห้าวิได้อีกสี่สิบห้านะครับก็เจ๋งอยู่ถ้าแบบสายถึกๆต้องมีนะฮะตัวสี่บาทอีกตัวหนึ่งที่ออกมาก็คาทัสนะฮะอ่าคาทัสเดี๋ยวดึงมาไว้ก่อนก็ได้ผมขายกาแฟทิ้งไปฮะวันนี้ยังไง Heartsteel ได้แค่ขั้นเดียวนะครับ เดี๋ยวพอขึ้นเวลแปดเราจะโละทิ้งแล้วนะครับเอามาช่วยเก็บเงินนิดเดียวแต่ก็ทุกเงินทุกบาททุกสตางค์ค่อนข้างมีค่ามากๆเลยนะเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีดอกเบี้ยเงินหายากมากๆฮะรอบนี้ฮะเจอแอนนี่สามดาวครับไม่น่าจะไหวนะในรอบนี้ป๊อปปี้เราแตกเวกก็ยังไม่ได้ใส่เทมเลยครับสิบห้าวิตอนนี้ทำงานก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายฆ่าได้เต็มที่ก็หนึ่งตัวอ่ะและก็ฆ่าไม่ได้ด้วย มากันต่อเลยครับ ตอนนี้ไม่มีตัวอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ก็จะได้มาเป็นตัว Executioner เฉยๆ อย่างซามิล่าอะไรอย่างนิโก้อะไรอย่างงี้ฮะ มาช่วยเป็น Guardian นะครับ เตรียมเตียไปแทนพวก Heartsteel และรอบนี้ฮะ เจอกับยาโซฮะ ใส่เป็น Pentakill กำลังจะ สาม ดาวแล้วนะครับ และได้ True Damage มาน่าจะเป็นขั้นสองฮะ ตอนนี้ สิบห้า วิเราทำงานครับ ฆ่าโอไม่ได้สักทีฮะ ค่อนข้างถึกเลย มีดูดเลือดสองอันฮะ มี Bloodthirst แสงกว่าจะเก็บไปได้ครับ โอเคฮะ แพ้อยู่ดีนะครับ แต่ก็คือเหลือหนึ่งตัว ไอเทมป๊อปปี้ชิ้นต่อไปครับ ก็เดาๆว่าป๊อปปี้ไปก่อนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวหยิบเป็นเสื้อนะ ก็จะเป็น Protector Vow นะครับ เสื้อน้ำตานะครับ ก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าได้สร้างหรือเปล่า ก็คือได้โล่มาเมื่อ เอช พี ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้เกราะป้องกันกับต้านเวทนะครับ จะลองเล่นป๊อปปี้แบบถึกๆดูนะฮะ ซึ่งทำโมเชอร์มาดูดเลือดแทน เอาโมเชอร์ห้าบาทมาแล้วครับ โมเชอร์ยอลิกฮะ แล้วก็มีเซตครับ เซต เออจริงๆ ไอเทมไม่ได้เลยนะเซต <laughs> แต่เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เผื่อว่าจะมีไอเทมเพิ่มเติมมาจากหมาป่า ถ้ามันมาเป็น Headliner ผมก็ต้องเล่นนะฮะ ตังค์ไม่ค่อยมีให้สุ่มครับ ตังค์เก็บก็หายาก <laughs> รอบนี้ฮะ เจอกับเซนติเนลฮะ เซนติเนลด้านหน้าเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีลูลูด้านหลังครับ น่าจะเปลี่ยนเป็นอาริในช่วงสุดท้ายนะครับ อ่ะ ไหวไม่ไหว ลูลู damage ไม่ค่อยมีนะ ตอนนี้ สิบห้า วิเราก็ทำงานแล้วนะครับ ตีได้แรงขึ้นครับ ป๊อปปี้ยังไม่ตายครับ ผมมีโบเซอร์ขั้นหนึ่งแล้วนะฮะ ก็ใส่เป็นยอริกลงไปทำ Guardian ด้วย ก็พอจะยื้อๆได้อยู่ครับ ตอนนี้เวกก็ยังไม่ตายฮะ โดน Hex ของลูลูไปนะ แล้ว skill เวกไปหาบนไคเซอร์ ไม่ตายครับ สร้างโล่มาทัน โอ้โห ถึกเหลือเกิน สองดาวเองนะฮะ ไอเทมก็ไม่มีอะ เรียบร้อยฮะ เก็บไปได้แล้วลูลูสุดท้ายทำอะไรไม่ได้ฮะ เปิดเลย เปิดเลย โอเค ได้ตังค์มาหน่อยครับ สำคัญฮะ <laughs> จริงๆ ป๊อปปี้ใส่แค่แบบว่าถึกๆ เลือดเยอะๆก็ได้นะฮะ ก็คือแบบ Warmog Dragon Claw Bramble Vest อะไรอย่างเงี้ยฮะ เพิ่มเลือดหมดเลย แล้ว Dragon Claw กับ Bramble Vest มันได้ต้านเวทต้านกายภาพด้วยนะครับ ก็น่าทำอยู่แต่ไอเทมมันไม่ได้ว่ะ สี่บาทมาเพิ่มอีกสองตัวนะฮะ ก็จะเป็นเอสเรียลกับอารินะฮะ เอสเรียลมาเล่นไปก่อน เดี๋ยวเวลแปดใส่อาริไม่ก็เซตนะครับ เซตสี่บาท จริงๆผมอยากเล่นป๊อปปี้นะ ไอเทมผมบิวบิวมาให้ป๊อปปี้ก็มี Warmog ฮะ รอ Dragon Claw ไม่ก็ Bramble Vest เลยครับ โอ้โห สี่บาทมา ไม่ซ้ำกันเลย <laughs> โอ้โห แล้วได้ดาบมาเนี่ยฮะ ก็ไปต่อ Bloodthirst ได้อีกไอเทมหนึ่งเก็บไม่ได้ครับ ไอเทมมันเต็มนะฮะ ผมไปเวลแปดเลยแล้วกันฮะ เดี๋ยวเราโละ Heartsteel ทิ้งไปเลยครับ เพิ่งจะเปิดกล่องไปเมื่อครู่นี้นะ เราจะได้หาตัว Headliner สี่บาทกันเลย อ่ะ เดี๋ยวเอา Akali ไปใส่ก่อนฮะ ได้มา Executioner ขั้นหนึ่งนะครับ ส่วนไอเทมตอนนี้ก็น่าจะได้หมดแล้วแหละ มีดาบมาก็โชจินได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันนะครับ ไอเทมนี้ก็เก็บไม่ได้เต็มเต็ม ขอดู Headliner สี่บาทหน่อย ทีมนี้เป็น Edgelord นะครับ ไม่ได้เปิด Heartsteel เนาะ เป็นโยใน Edgelord แล้วก็ใส่มาเป็น Cloud Diver รอบนี้ตัวเราเพิ่งจะโละไปนะครับ ก็น่าจะไม่ไหวแพ้ไปฮะ โอ้ New Recruits นะครับ ได้ Champion Duplicator อีกอันหนึ่งนะฮะแปลว่าผมมีแชมเปี้ยนสองอันเลยไปสามดาวสี่บาทได้ง่ายๆเลยนะครับห้าบาทก็ได้เหมือนกัน แต่ต้องมี Headliner ห้าบาทอะซึ่งต้องเวลเก้านะฮะอ่ะเดี๋ยวหา Headliner สี่บาทเจ๋งๆก่อนได้ ฮาริไปตัวเอ่อนาทิ้งไปก่อนนะครับเหลือสิบบาทอะนี่ฮะปัญหาอยู่ตรงนี้ฮะ <laughs> ไม่มีตังค์เล่นไม่มีตังค์สุ่มหาเท่าไหร่แล้วเจอก็ไม่เจอนะฮะได้เป็นแซกได้เคทลินเคทลินจะเล่นได้หรือเปล่าถุงมือไม่มีธนูไม่มีผมว่าน่าจะยากอยู่เนี่ยเคทลิน คิดไม่ออกเลยฮะไปยังไงดีของก็เก็บไม่ได้อีกชิ้นหนึ่งเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะอ่ะเดี๋ยวดึงมาไว้ก่อนขอหา Headliner ก่อนนะฮะ ดีที่เรามีแต้มเยอะนะครับมันก็เลยพอที่จะแบบว่าเสียได้อยู่ในช่วงนี้ช่วงตอนเปลี่ยนผ่าน Headliner โอ้ยเวกหมาฮะ ขอสี่บาทได้ไหม โอเคฮะจบที่ Akali แล้วนะครับผมต้องเล่นแล้วแหละเพราะว่าตังไม่มีสุ่มนะ Akali มีคนเล่นไหมมีทูดาเมจน่าจะเล่นนะครับดิสโก้ไม่ใช้เอ็ดลอดไม่ใช้ครันที่อาจจะใช้นะครับถ้าคู่กับซาบิล่าอ่ะโอเค Akali เราเป็น Executioner นะครับก็หาเพิ่มอีกแค่สามตัวนะครับตอนนี้ถ้านับรวม dupe ที่ยังไม่ใช้เนี่ยมันก็สองดาวสองตัวแล้วนะครับมี dupe ตรงนี้หน่อยยังเก็บไม่ได้เดี๋ยวใส่นี่ก่อนเลยฮะ Execute สี่นะครับอ่าโอเค เดี๋ยวค่อยๆโละอีโมทิ้งไปครับตัวไหนไม่ใช้โมเชอร์น่าจะไม่ใช้แล้วนะเสียดายครับว่าจะเล่นป๊อปปี้ไม่ได้เล่นเลยเนี่ยฮะปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับมันหาตัว Headliner ที่ต้องการไม่ได้ก็เลยต้องดองดองไว้เยอะๆนะฮะอ่ะแตกไปครับตอนนี้ทีมยังไม่พร้อมฮะกำลังตั้งตัวใหม่ตั้งตัวใหม่ ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับก็ไปไททันก็ได้ Edge of Night ก็ได้ฮะหรือไม่ก็ Hand of Justice ก็ได้ฮะถุงมือธนูหรือว่าดาบนะครับก็ธนูไปและดาบยังอยู่นะครับเดี๋ยวผมไปนี่แล้วกันฮะไปถุงมือแล้วกันถุงมือได้เป็น Blitzcrank ฮะได้ลุ้นสองดาวทำ Hand of Justice ไปก่อน ได้แซกมาอีกตัวฮะตอนนี้ผมมี Blitzcrank สองตัวแล้วโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยๆโละตัวไม่ใช้ทิ้งไปครับมันจะมึนๆงงๆหน่อยฮะมันย้ายคอมกลางเกม <laughs> อ่ะใส่เป็น Hand of Justice ฮะแล้วดูไอเทมที่เหลืออยู่ ว้าว ผมมี dupe สามอันโอ้สุดยอดเลยวันนี้สี่บาทสามดาวได้สบายฮะหรือห้าบาทสามดาวก็ได้นะแต่มันจะต้องแบบต้องมี Headliner ห้าบาทอะซึ่งยากอยู่นะฮะถ้าไม่ไปเวลเก้าและคือตังเก็บไม่ได้ครับมันอาจจะค้างอยู่เวลแปดสักพักใหญ่ๆเลยนะครับก็ถ้าได้ลุ้นก็ยอลิกอะฮะตอนนี้มาหนึ่งตัวแล้วครับก็ถ้ามาอีกตัวหนึ่งและ Headliner มาก็จะเป็นห้าตัวนะครับต้องให้ Headliner มาก่อนขึ้นสองดาวนะครับไม่งั้น Headliner จะไม่ออกมันจะยากตรงนี้นะฮะอ่ะรอบนี้ครับใส่ Hand of Justice ไปแล้วนะฮะเจอกับ Spellweaver ฮะใช้เป็นลูลูครับใช้ไปก่อนยังหาอาริไม่เจอครับและตอนนี้สิบห้าวิทำงานครับพุ่งไปหาลูลูฮะถ้าไม่ตายบีเป็นเฮกเทคกันเบสครับฮิวได้แล้วก็เรียบร้อยฮะเก็บไปได้อ่ะชนะไปครับ มีแซกสองดาวครับใช้ไปก่อนใช้ไปก่อนใช้แท้งไปก่อนบิดครั้งอ่าจริงๆเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นนี่ดีกว่าการเดียนสี่นะฮะอ่าแซกเกินมาไม่เป็นไรนี่ฮะเรามีป๊อปปี้ครับป๊อปปี้ยังไม่ได้ใช้นะฮะเปิดเป็น เค ดี เอ ขั้นหนึ่ง โอเคฮะค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับย้ายกลางเกมแบบโหย้ายยกทีมเลยอีโมโละทิ้งหมดเลยโมเชอร์ก็เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้นะฮะแย่ อ่ะเดี๋ยวลองดูครับเก็บเงินไปที่เวลเก้าเลยครับมันเก็บเยอะมากๆเลยนะฮะมันไม่ได้ดอกเบี้ยด้วยแต่เดี๋ยวไว้ลงทีเดียวครับยังไม่สุกคิดว่าตอนนี้น่าจะพอถูถุยในไถไปได้อยู่และเสื้อผมเผลอใส่ไปแล้วครับเป็นซันไฟครับลืมไปว่าจะไปไททันหรือไม่ก็เอ็ดออฟไนท์ฮะค่อยไปหาใหม่ก็แล้วกันนะครับอากาลิเราเลยบางหน่อยมีแต่ดูดเลือดนะฮะแล้วเจอกับครั้นที่เจ็ดฮะเฮคาริมตัวเบลเลอร์เลยเรียบร้อยครับติดเคคาริมตัวสุดท้ายนี่แหละ โอเคครับไอเทมฮะได้ดาบเพิ่มเติมมานะฮะแล้วก็ผ้าคลุมเนาะโอเคผมว่าผ้าคลุมจะเก็บเป็นอีเวนต์ชาวนะครับให้แนวหน้าได้เจาะเกราะหน่อยส่วนดาบก็เดี๋ยวรอลุ้นเสื้อสวยงามครับ อ่ะเป็น Edge of Night ฮะกันตายได้ทีหนึ่งนี่ครับแล้วก็เดี๋ยวเป็นอีเวนต์ชาวให้กับยอลิกที่เหลือมันจะเหลือเป็น Deathcap ฮะโมเรลโลก็ได้แต่โมเรลโลผมมีเผาแล้วนะครับจากซันไฟไม่น่าจะจำเป็นนะครับและข้างหลังไม่ค่อยมี mana ด้วย skill มันช้าฮะอย่างดีก็เวกซึ่งเวกให้ item ไปก็ไม่คุ้มนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเอา Deathcap แล้วกันครับผมจะให้ยอลิกนะยอลิกมัน เอ พี มันจะทำให้ซอมบี้ฮะเพิ่ม เอช พี นะครับตอนนี้ เก้าแปดหนึ่งนะเดี๋ยวใส่ เอ พี เข้าไปอีกห้าสิบเป็น Deathcap ซอมบี้ก็น่าจะตัวใหญ่มากขึ้นนะครับช่วยแทงได้ฮะแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าจะอยู่เรียกทันหรือเปล่าครับเพราะว่าตอนนี้หนึ่งดาว <laughs> อาจจะเรียกยากหน่อยนะครับเพราะว่า skill ต้องรอเรียกครั้งที่สองครับขั้นแรกเนี่ยมันจะออกมาเป็นลูกๆซอมบี้มาช่วยตีเจาะเกราะเฉยๆขั้นที่สองออกมาถึงจะเนี่ยฮะออกมาตัวเท่านี้เองนะครับ รับ damage ได้ทีสองทีแตกไป <laughs> แต่คือถ้ายอลิกสองดาวครับมันน่าจะแบบว่าโอเคฮะช่วยแทงได้ดีมากกว่านี้ฮะเพราะว่าหนึ่งดาวยังเก้าแปดหนึ่งเลยผมเคยทำอยู่นะครับก็ใส่ เอ พี เน้น เอ พี ให้กับยอลิกครับซอมบี้ได้เลือดเยอะอยู่นะแทงได้พอสมควรนะครับอ่ะรอบนี้ฮะรอดไม่รอดครับเจอซันไฟลดคิวไปนะครับแล้วก็มีเป็นการเดียนครับสร้างโล่โหเกือบแตก อู้อากาลิขาดอีกตัวเดียวฮะได้สามดาวเลยนะครับแล้วก็เวลเก้าอยู่ตรงหน้านี่เองฮะอ่ะเดี๋ยวใส่เป็น Deathcap ไปนะครับส่วนที่เหลือเข็มขัดอีกอันนึงให้เป็นเทรสแล้วกันนะครับเพราะว่าโล่มันจะตาม max เอช พี นะครับยิ่งมี max เอช พี เยอะก็สร้างโล่ได้เยอะนะฮะ อ่ะลองดูฮะใส่ Deathcap ไปแล้วครับจะดีขึ้นหรือไม่สำหรับตัวซอมบี้ที่เรียกมาฮะแต่ต้องรอแบบรอบที่สองเลยฮะรอบแรกมาแล้วครับลูกๆซอมบี้มาช่วยเจาะเกาะแต่คือรอบสองเหมือนจะอยู่ไม่ถึงนะเนี่ยจะตายครับได้โล่มาหน่อยแล้วก็เรียกมาแล้วครับโอเค <laughs> ไม่ทันได้เห็นอะไรเลยแต่ ไม่ต้องสุ่มเลยฮะ Akali สามดาวแล้วนะฮะแต่คือยังไม่เล่นแล้วกันนะยังแพ้ได้สักรอบหนึ่งเอาไว้แบบว่าไม่ไหวจริงๆนะฮะขอรอลุ้นยอริกสามดาวหน่อยเราต้องหา headliner ก่อนที่จะสองดาวนะครับถ้าเจอเนี่ยผมต้องหายอริกอีกหนึ่งตัวแล้วจะได้ยอริกสามดาวมาเล่น ตอนนี้ต้องไปเก้าก่อนฮะไม่งั้นไม่มีทางได้เห็นยอริก headliner นะฮะอ่ะรอบนี้ฮะเอ็ดหลอดมานะครับรีเวนสามดาวฮะ Akali ไหวเปล่าครับโล่อย่างเยอะเลยรีเวนและตัวเหลือบานเลยฮะสงสัยผมคงจะต้องจบอยู่แค่นี้เหรอมึงมาเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะฮะเหลือ Akali สุดท้ายครับอ่ะสิบห้าวิทำงานตีได้แรงขึ้นโอเคฮะอ่ะหนึ่งต่อหนึ่งกับรีเวนฮะพุ่งไปหาปุ๊บหกร้อยสี่ครับโอเคฮะพอจะได้อยู่ ผมว่าเดี๋ยวผมต้องเสริมแนวหน้าอีกนิดหนึ่งนะฮะก็เอาไอเทมแท้งก็จะเป็นของเทรสนะครับมี Heart น่าสนใจอยู่ไม่ก็ Redemption ฮะอยู่ที่ เอส เรียวโอเคหายงั้นก็เดี๋ยวไปเป็น Heart เลยกันนะครับ ต้องให้แนวหน้าแบบยื้อนานๆหน่อยเพราะ Akali ไปอยู่ใกล้ศัตรูนะครับและ Akali โดนตีเป็นเป้าหมายต่อไปฮะหลังจากแท้งตายนะครับก็ต้องให้แท้งตายแบบช้าๆหน่อยอะรอบนี้ฮะไปเวลเก้าได้แล้วนะครับแต่ต้องหา headliner แบบมาโดยธรรมชาติด้วยนะฮะสี่รอบเจอทีลุ้นด้วยว่าจะออกมาเป็นยอริกไหมนะครับผมคงจะไม่ขาย Akali แน่นอน เพราะตอนนี้สามดาวแล้วเดี๋ยวลองทำเป็นหก Executioner นะครับตอนนี้ไม่มีเป็น เค ดี เอ จริงๆตัวที่มันเกินมาก็จะเป็นแซกเนาะแซกมันไม่ได้คู่อะไรแต่ตอนนี้มันสองดาวครับมันก็เลยแบบต้องให้ช่วยแทงไว้ก่อนลองดูสักรอบหนึ่งครับถ้าแทงไหวแล้วเดี๋ยวเอาแซกออกนะฮะไปใส่เป็น เค ดี เอ ขั้นหนึ่งแทนดีกว่ารอบนี้ครับเจอแอนดี้ฮะแอนดี้สามดาวมาไปล้วงแอนดี้เรียบร้อยครับเก็บไปเหลือแนวหน้าฮะแนวหน้าเหมือนว่าแทงได้ดีมากขึ้นฮะได้เทรสมาเป็นไอเทมและก็สองดาวแล้วด้วย Akali ก็เลยได้ตีฟรีหน่อยครับแล้วฝั่งเขาเหลือแต่แนวหน้าแล้วนะครับได้ซันไฟมาช่วยลดฮิวแล้วก็เหลืออามูมูสุดท้ายไม่มีปัญหาอะไรฮะ อืมยอริกตัวที่สองครับถ้าได้ headliner มาเราจะได้ลุ้นนะฮะสามดาวอ่ะเดี๋ยวผมขายแซกทิ้งไปฮะเห็นว่าแนวหน้าโอเคแล้วกลับมาเป็น เค ดี เอ ดีกว่าได้ Max เอช พี นะครับได้ damage ด้วย รอบนี้ครับครั้งที่ฮะครั้งที่เจ็ดมาซาบิล่าด้านหลังครับว่ามีเป็นสวิตช์ครับวางล่อหนึ่งตัวฮะตอนนี้ Akali ไปตีซาบิล่าฮะแต่น่าจะฆ่าไม่ได้พุ่งไปหาแนวหน้าซะก่อนและเฮคาริบอกมาตัวเบลเลอร์เลยฮะไม่ไหวฮะซอมบี้ออกมาช่วยแทงนิดหนึ่งเลยครับก็ตายไปนะเฮคาริมค่อนข้างโหดเลยครับเรียบร้อยฮะต้องเปิด ulti ละ เอามาอีกฮะ Akali โอเคก็คือใช้แค่สองดุ๊บนะฮะเหลืออีกดุ๊บหนึ่งไปใช้กับอะไรก็ได้ อืมยอริกสองดาวครับ คราวนี้ก็คือไม่ได้ลุ้น headliner ยอริกแล้วนะฮะไม่ได้ลุ้นแล้วฮะห้าบาทสามดาวครับก็ทำแค่ Akali พอแล้วกันวันนี้ตังค์ไม่มีอ่ะ โอเคครับมาลองดูไอเทมฮะไอเทมเดี๋ยวให้เทรสอีกชิ้นหนึ่งฮะจะได้เสร็จไปเลยครบสามชิ้นนะครับอ่ะไอเทมก็เป็นไอเทมแท้งเนาะอ่าเป็นกากอยเลยกันนะครับช่วยยื้อช่วยยืนหน่อย โอเค เดี๋ยวลองสุ่มนิดนึงเผื่อว่าได้ขึ้นแบบธรรมชาติ อ่าพวกนี้สองดาวหมดแล้วนะฮะเหลือซามิล่าฮะซามิล่าผมข้ามไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็เอส วี โอ มาครับ โอเค งั้นก็ไปสามดาวเลยแล้วกันฮะ Akali ผมแพ้ไม่ได้แล้วครับ แพ้ก็จบแล้ว สิบสอง แต้มสุดท้าย สี่บาทสามดาวล้างบอร์ดไปได้ฮะ ก็แค่เก่งกว่าสามบาทสามดาวนะครับ แต่เก่งกว่าเยอะหน่อยเท่านั้นเองฮะ อ่ะ ลองดูฮะ เจอกับเอ็ดลอร์ดครับ ริเวนสามดาวตอนนี้โยเนะก็สามดาวด้วยเช่นกันนะครับ เก็บริเวนไปเหลือโยเนะสุดท้ายฮะ โยเนะมี Bloodthirst แสงครับ Quicksilver โอ้โห โดนไป สองพันเจ็ดสิบ น่าจะตันเท่านี้นะฮะไปเวลสิบไม่ไหวเดี๋ยวหาสองดาวเลย ก็จะเหลือเป็นอาริฮะ ยังไม่สองซาบิล่ายังไม่สองฮะ และคาทัสมาคงจะไม่เอาแล้วฮะ ไม่เปลี่ยนเฮดไรเดอร์แล้วครับ เราสามดาวละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม Akali ยังมีอยู่ฮะ <laughs> เอาผมสามดาวแล้วไม่ใช่เหรอ Akali เอ๊ะ bug เหรอ เอ๊ะ bug แปลกๆนะสามดาวแล้วคือยังยังเจออยู่ <laughs> ปกติฮะมันก็คือยังเจออยู่แหละใน pool หนึ่งตัวฮะแต่คือเราสามดาวแล้วไม่ควรจะเจอเปล่าแปลกนะครับอ่ะน่าจะ bug น่าจะ bug รอบนี้ฮะเจอกับแอนนี่ครับอันนี้สามดาวมาก็อันนี้ไม่ติดปัญหาอะไรนะครับชนะบ่อยๆแต่จะแพ้คันที่นะครับทีมเราแพ้คันที่ตอนนี้ Akali สามดาวแล้วต้องลองดูกันและนี่ฮะซอมบี้ของยอริกครับสองดาวเพิ่งจะเห็นผลฮะว่าได้เลือดเยอะขนาดนี้ ก็คือถ้าใครเล่น Akali นี่คือผมดึงมาตอนนี้ไม่มีใน pool แล้ว <laughs> ก็จะเหลือแค่ทีมคลันที่มั้งที่เล่นนะฮะ คลันที่ใช้เป็นซาบิล่า Executioner ก็เป็นทวิตสองดาวนะครับ แล้วก็มียอลิกหนึ่งตัวฮะ Guardian ขั้นสองอ้าวโหเนี่ย Guardian หกถึงว่าโล่เยอะเลย โอเคฮะ ทุกทีมใช้ Guardian ลองดูฮะ สู้ได้ไม่ได้ครับ ก็เจอกับคลันที่เจ็ดนะครับเฮคาริมเลือดเยอะๆมาอ่ะพุ่งไปหาทวิตครับ เรียบร้อยฮะ ทีเดียวหายแต่ยังไม่ได้ไปตีซามิล่าฮะ ซามิล่าค่อนข้างตีฟรีหน่อยเลยฮะ แล้วไปหาเฮคาริมต่อ ต้องรอผู้อีกทีฮะ ถึงจะไปหาซามิล่าครับ แต่โอ้โห เจาะเฮคาริมได้ค่อนข้างดีนะฮะ เรียบร้อยครับ เก็บเฮคาริมไปได้แล้วฮะ แล้วซามิล่าก็โดนไป สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ครับ โอ้โห อย่างแรง สุดยอด crit damage เราอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ทาง Executioner ให้มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองทีมสุดท้ายแล้วนะครับ ไอเทมที่เหลืออยู่เดี๋ยวผมไปเติมเต็มเป็น Redemption แล้วกันนะฮะ เราจะได้บีฮิวกันหน่อยสำหรับแนวหน้า ได้ยอริกมาอีกตัวครับ โอ้โห เสียดายว่าวันนี้ไม่ได้ทำคอนเทนต์ยอริกสามดาว ก็ Headliner มันไม่มานะ ยากหน่อย ตังจะเก็บก็เก็บไม่ได้ครับ ได้แต่ อี เอ็กซ์ พี ฮะ อ่ะ อาลีฮะ ขึ้นมาเป็นสองดาวเรียบร้อยแล้วครับ ขาดซามิล่าอีกตัวหนึ่งนะฮะ เรายังจบไม่ได้ในรอบนี้นะ ยี่สิบสอง แต้มนะครับ และทีมสุดท้ายที่เราเจอฮะก็จะเป็นแอนดี้ฮะ Guardian หกนะครับอีโมหก Guardian หกโล่เยอะๆมาฮะแต่ตัวแบกเป็นหนึ่งบาทครับ damage มันไม่พอฮะหนึ่งบาทมันแบบมาสุดทางได้ประมาณนี้แหละแต่ Guardian หกนี่แบบโอ้โหโล่เยอะจริง <laughs> กว่าจะเจาะได้ฮะส่วนป๊อปปี้ครับรอบนี้ก็หน้าหนานะฮะได้วอลม็อกมาโอ้โหได้โล่ไปอีกซอมบี้เราออกมาเลยครับช่วยแทงฮะได้พอสมควรแล้วก็ชนะไปฮะ เจอเทสอีกตัวครับน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วรอซาบิล่าสองดาวไม่ก็ทวิสนะฮะแต่ทวิสผมจับไว้หน้าสุดเลยนะครับก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่แล้วไม่มีที่วางอ่ะเดี๋ยวหาซาบิล่าดีกว่าฮะตัวอื่นไม่มีลุ้นแล้วครับรอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้วนะครับไม่เจอไม่เจองั้นขาย ยังคงไม่เจอแล้วก็เรียบร้อยฮะซาบิล่าสองดาวแล้วนะครับเหลือนีโคอีกตัวหนึ่ง ไม่มีตังขาดบาทเดียว <laughs> ขาดบาทเดียวขายอะไรไม่ได้ช่างมัน สับตำแหน่งนิดนึงนะฮะโอเคแล้วพุ่งไปหาฝั่งซ้ายพอดีสวยเลยน่าจะจบได้เร็วมากขึ้นนะครับมาฮะ skill ครับไปหาเวกครับเรียบร้อยครับแล้วก็เก็บแอนนี่ต่อเลยสวยงามฮะ damage หมดแล้วครับก็เหลือเป็นป๊อปปี้นะครับที่แบบว่าพอจะมี damage หน่อยนอกนั้น Guardian ล้วนๆฮะ Guardian หกโล่หนาๆมาอ่ะสิบห้าวิทำงานครับเจาะเข้าไปและยอลิกได้เวลาฮะเรียกซอมบี้ออกมาครับนี่ฮะเลือดก็พอๆกับแท้งตัวหนึ่งเลยนะฮะช่วยยื้อให้แนวหลังได้ยิงฟรีฮะอ่ะชนะไปครับ จบไปที่เรียบร้อยฮะสำหรับวันนี้ก็อยู่กันกับ Executioner หก นะฮะ Akali สามดาว วันนี้ค่อนข้างดวงดีหน่อยได้ Duplicator มา สาม อันนะครับก็จะได้จากคลิป สอง อันเลยนะฮะแล้วก็ได้จาก Augment หนึ่งอันนะฮะเสียดายว่าไม่ได้ไปทำเป็นตัว ห้า บาท สาม ดาวนะครับเพราะว่าตังค์ไม่มีใช้เป็น Going Long ฮะเก็บดอกเบี้ยไม่ได้ฮะก็อยู่ได้แค่เวลแปดเวลเก้าเลยนะครับหรูแล้วโอเคจบไว้เพียงเท่านี้ฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง OverTopup ครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับซึ่งนอกจากจะมี ที เอฟ ที แล้วนะครับก็มีเกมอื่นๆอีกมากมายสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ OverTopup กันได้เลยหรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
Sightseeing in the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see. And I ain't playing games.